นี่เลยใส่เข้าไปเลย New Gen ครับผม รวมร่างกับอองลี นี่คือส่วนผสมที่ลงตัว Let's go วันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเต็มที่กับ แต่คือผมอาจจะพลาดไปหน่อยอ่ะ คือผมเติมยัดมา10,000กว่าบาท แต่พอมาดูกิจกรรมเนี่ย มันจบที่ 6,000 บาท ซึ่งผมเนี่ยเติมไว้ 12,000 <laughs> ก็อาจจะเก็บไว้เพราะกิจกรรมเนี้ยมันอยู่ถึงวันที่ 13 เท่านั้น อาจจะเก็บไว้ช่วงกลางเดือนหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า เดี๋ยวลองคิดดูอีกทีนึง แต่ว่า 6,000 บาทวันนี้แน่ๆแหละ อ่ะ มา 600 เหรียญก่อนเลย 10 20ก่อน เอ้ย 10ก่อนแล้วกัน เราต้องผัดกันไป นี่ไงได้เลย 120M 10 เหรียญได้มา 120M ลองอันนี้สักรอบ อะไร เอ้า
ปัง
อ๋อ คือได้ปุ๊บต้องไปเปิดเลยเหรอ ถ้าได้ top 50 จะรีใหม่เลยเอ้ย เอาดิ โชว์ไปดิ ปึ๊บ ปั๊บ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  โอ้โห เฉียวไปนิดนึง เฮ้ย อ๋อ มันบังคับใช้ตั๋วเลยใช่ไหมเดี๋ยวนึง โอ้โห เฮ้ย โห เชี่ย 3 ใบเลยเหรอวะ เปิดได้ไง MC 50 อ๋อ คือจบเลย เลวาน MC ตัว 4,000 เดี๋ยวค่อยไปดูราคาครับ ถ้า 4,000 ก็น่าเล่นอยู่ครับ น่าเล่นอยู่ มา เดี๋ยวเราเปิดนี้ก่อน เปิดแบบทั้งหมดดีกว่า เรา50 ออกแน่
Nope.
โอ้โห ไม่ออก ไอเวนแล้วมึง ฟับ เฮ้ย ทำไมมันตัว เฮ้ย เงินน้อยจังวะ โอ้โห ไม่ออกเหลือกี่ช่องเนี่ย 1 2 3 อะไรวะ เฮ้ย ได้เฉย เหี้ย ก็มาดิครับ ไม่ได้ ฮึบ โอ้ย 800M เออ สวยอยู่ 900M เลยเนี่ย กดทีละ10 เชื่อเงินในเกมมันลั่นวะ ของเงินในเกมเยอะๆพอวันนี้ ผมตามไปทำอย่างอื่น เอ้ย โอเค ครบละ อย่าใบสุดท้ายไม่เอา 1 ครั้งพอได้เลย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ดีเหี้ยแม่ง เล่นครบโควต้าเลยกู <laughs> ทำ50มาแล้ว1ใบ นี่เดี๋ยวเราจะปิดไอ้นี่เลย120 20วันทิ้ง ปึ๊บ4ใบลูกมาเดี๋ยวจะปิดด้วย100ครับเหมือนเดิม100ครั้งถือว่าเอาใจคนดู ถ้าเกิดขันนี่ขันหน่อยเราจะแลกเพิ่มไป เราต้องการกี่ใบวะเดี๋ยวกูนับก่อน3 6ใบ100ครั้งได้แล้ว ฮึบ นี่ไงพอดีเป๊ะ120เหรียญได้วะโอเคตอนแต่ rate แรกๆที่เราเปิด90ก็ได้แล้วไอการนี้ผมไม่ได้เลยวะ เชี่ยดวงกู ดวงไม่ดีละ เล่นทั้งหมด ปึ๊บ โอเค250ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ก็เรามีอยู่640 M หายไปไหนหมดไปซื้อซอนมาแล้วไงซอน LH บวก8 ได้18,000เลยเหรอวะเยอะอยู่นะเนี่ย ถือว่ากลาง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 มา เดี๋ยวจะลืมซะก่อนว่าต้องเปิดอะไรบ้างเมื่อกี้อุตส่าห์เรียบเรียงไว้อย่างดี อย่าไปดูหน้ามันเยอะไอ้พวกนี้กูเลื่อนหนีก่อนเอาไอ้พวกแบบพลังโง่ๆก่อน ไปดูมองหน้าไอ้พวกนี้ไว้จะได้ไม่ได้มันอีก เฮ้ยมาแล้ว ฟึบ What the fuck เยเดอร์ กาเชียอะไรนี้ โอเค กูไม่มองละกูจะไม่เลื่อนลงมาดูละโอเคอยู่ที่ตรงนี้แหละ เฮ้ยรองเท้าสวยมากเบอร์อะไรของมึงวะเนี่ย พลังดีขึ้นเรื่อยๆใบต่อไปนี่แหละพลัง100บวก3ใบแม่งเลยสัตว์ไม่ไหวแล้ว โอ้ โหเบอร์อะไรไม่เคยได้ลุ้นไอ้เชี่ย เฮ้ย เดโก้ว่ะ เบอร์อะไรไม่เคยให้กูลุ้นเลยเบอร์20เบอร์โอ้ไวนาดุมเหรอ ได้คอยมาไม่ได้ครับไม่ได้ สวัสดีพี่ธนชัยด้วยครับผม25ดวงด้วยครับธรรมรัตน์ครับคุณธรรมรัตน์ขอบคุณมากครับเบคแฮมยังไม่มาครับยังไม่มา แต่ว่าใบนี้แหละ ไง เป็นยังไง
Nope.
ตอนแรกหวังว่าฟันไดเสื้อแขนยาวแบบนี้แต่เบอร์3แล้วแม่งไม่ใช่แล้ว เอามา ใบแรก เชี่ย กูหวังไว้เยอะนะ เฮ้ยต้องถุงเท้าสั้นเฮ้ย โยฮันคอยมาแล้วหนึ่งตัวได้อยู่เป็นหนึ่งในตัวท็อปที่ พอจะมากอบกู้สถานการณ์ได้นะครับโยฮันครอย โอเค เปิดได้สวยครับ เบอร์ 4เฮ้ย ได้อยู่นะ โรนัลด์คูมันว่ะเอ้ยได้ลองอยู่ได้ลองอยู่ได้ลองอยู่เว้ย โรนัลด์คูมันตัวนี้มีคนอยากได้อยู่แต่ว่าขอเอามาเล่นก่อนแล้วกันนะ ไปแบบเงียบๆ เป็นอีกหนึ่งตัวที่พลังแม่งเยอะมากแต่แบบเวลาเปิดได้ก็จะ feel มันก็จะแบบกลางๆว่ะแต่เดี๋ยวลองมายืนกองกลางดู โทนี่โครส ได้ลุ้นอยู่ ยิงไกลโกงแหละแต่มันช้าไปหน่อยวะ เอามาไหนๆโทนี่โครสก็มาละเอาเพื่อนเก่ากลับมาดิฟูมาดริด ปึ๊บ เบอร์ 10เบอร์ 10นี่แหละ ฮึบ พี่หมาได้อยู่ ได้เหรอวะ เชี่ยได้อยู่แหละได้อยู่มั้ง เชี่ยฟานิเตอร์ลอยว่ะวิ่งอย่างไว เหมาะกับแผนผมอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเชี่ยถ้าเก่งนี่ยืนเลยอ่ะเอาไว้มง 4141 น่าจะไวอยู่แหละแต่ว่าเท้าซ้ายมันไม่ดีเว้ย ดูอย่างพลังไม่น่าช้านะเว้ย นี่105นี่แม่งรูปร่างขนาดนี้แล้ววิ่ง105โอ้โห ชนกระจุยมั้งนะ พูดแล้วก็เล่นทีเผลอไปทิ้ง เอาหน่อยเว้ย 9กูรู้เลยใคร เอดินเชโก้ ประเทศไม่ให้กูลุ้นเลย ตัวไหนไปไหนหมดวะ เอดินเชโก้เนี่ยก็พลังดีอยู่2เท้าด้วยนี่ น่าลองอยู่ตัวนี้น่าลองอยู่ตัวสูง เอาไปหม่งเอาไปหม่ง มึงมาทำไมหลายตัววะเมื่อเฮ้ย เดี๋ยวใครอยากได้นะไปตั้งรับสูงไว้นะเดี๋ยวปล่อยให้เปิดได้2ตัวแล้วครับโรนัลด์คูมัน <laughs> ไอเวน ได้2ตัวแล้วโรนัลด์คูมันใครอยากได้ก็เดี๋ยวไปตั้งไว้แล้วกัน ขวาบนไป ขวาร้ายซ้ายดี ตัวร้ายเลยขอแบบร้ายๆ แม่งร้ายใส่กูแล้ว ร้ายสุดๆ เชสฟาเบกอสไอสอด เปิดได้เรามั่งดิ <laughs> ด็อกว่าอยากเปิดได้นายเลยครับแต่ว่า มือเราไม่ดีเท่าไหร่ เมื่อกี้มีคนบอกให้เปิดมือซ้ายอ่ะกูลองเลย มือซ้ายบ้างดิ เชื่อคนดู แล้วจะได้ดี เฮ้ย เฮียรี่องลีครับผม มาดิ เฮียแคปลูกเลย นี่ ถ้าอองลี เชี่ยอองลีไอคอนมาว่ะอองลีไอคอนครับผม CR7 ผ่านไปก่อนโอ้โหใครก็เล่นงั้นอองลีโนหนึ่งปีนี้ มือซ้ายว่ะยัดเดอร์มือซ้ายว่ะ มือซ้ายมันใช้ได้เว้ยเฮ้ยมือซ้ายยาวๆรออะไรครับ เปลี่ยนใจเอ้ามันรู้กันอยู่แล้วอองลีตัวท็อป CR7 ครับ7ทีไป เฮ้ยมือซ้ายมือซ้ายมือซ้าย1 2 3 4 5 6 7ไอจุ๊บบอกฟานไดรอดูเลยอย่ามามั่วมั่วไอจุ๊บมั่วซั่วคริสเตียโนมือซ้ายลามังกรอีกครั้ง ฟึบฟ้าฟึบปึ๊บ โอ้โหเห็นฟันแล้วแม่ง โรนัลดินโญ่ <laughs> ก็ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่า ไม่อยู่ในเป้าหมายแต่อาจจะเข้ามืออาจจะเข้ามือ เลวานเอาออกเหอะทำไมอ่ะเลวานนะเว้ยคือถ้าพูดแบบหน้าสื่อก็เลวานได้อยู่ครับได้อยากลองแต่ถ้าในใจก็มึงอย่ามานะก็ดูว่า จะได้บวก5ตัวไหนสักตัวอาจจะบวกตัวนึงแหละเฮียดูงบก่อนตังน้อยว่ะเฮียมามือซ้ายอีกทีกันเอา มึงมาแบบอองลีดิเฮีย มาทำเฮีย KDB โอ้โหเฮียคนมันเดาถูกเยอะจังวะหาเรื่องให้กูเปลี่ยนอีกแล้วทัวร์แมนซิตี้ กูเพิ่งซื้อเดอะบอย TS +6 มา เอากูอีกแล้ว ต้มตุ๋นกูแล้ว เทียรี่อองลีวันนี้คือภูมิใจเสนอ ติดแหละ อย่าหลอดตั้งเยอะ ปล่อยครับตามสูตรให้หน่อยเฮ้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 ยของซื้อของขาย ไอ้ คุณจะเป็นความหวังใหม่ของเรา นี่แค่นี้พอ แบบว่าปริมปริม เจ็ดดูบวก3มึงล่อกูแล้ว ปกติตีบวก3นี่หลอดขนาดนี้แม่งแทบจะ กูร้อนเลย What โอ้โห นั่นเรางงครับ TOTS นี่คือช่วงที่ดีสำหรับผมมากครับ ตีติดบ่อยมาก ติดทุกตัวเลยมั้งชุดเดียว VTR อีกVTR อีก แต่ก็นั่นแหละ อดีตคืออดีต ดูปัจจุบัน บวก3ยังไม่ติดให้กูเลย
Nope.
ไม่มีอะไรหรอกมั้งรอบนี้ ตัวมึง stat เท่าไหร่เนี่ยฮะทำไมมันยากขนาดนี้วะ ตอนนี้เริ่มไม่เซ็งละ กูเริ่มสงสัยละ มึง stat เท่าไหร่วะ ยังอีกรอบนึงอีกรอบนึง นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย แต่ผมคาใจว่ะ มันทุเรศเว้ย ที่ผมมาดิ อยากได้มากใช่ไหม อยากให้กู ไม่ผมตีต่อเนี่ยแหละมา จบนะ นี่มาละ คือมันเกินไปเว้ยปกติอ่ะผมตีหลอดมันไม่ถึงไม่ได้ใกล้เต็มขนาดนี้ด้วยเว้ยแต่เลข5ผมก็ตีแล้วปกติอ่ะ หมดเนื้อหมดตัวช็อตขึ้นบวก5เนี่ยคิดสภาพ หมดแน่นอนตัวละ 2,000 5 ตัว 10,000 จอเล็กเดียวกำลังมั่นใจ เชื่อว่าติดยากช่วงนี้ เชื่อหมดแหละไม่เคยเชื่อว่าติดง่ายอยู่แล้วครับ <laughs> แต่ก็ไม่เคยท้ออยู่แล้วจนกว่าเงินจะหมด จนกว่าจะหมดความอดทนกับแม่งเนี่ย อีกแค่ขั้นเดียวไอ้สอดพักก่อนพักอยู่แล้ว เข้าสูตร เข้าข่าย ก็คือเราจะเปิดด้วย นี่เลยใส่เข้าไปเลย New Gen ครับผม รวมร่างกับอองลี นี่คือส่วนผสมที่ลงตัว จับล็อกไปแล้ว สูตรจะยังคงอยู่ไหม จอเต็มมันไม่เคยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ Let's go
And his name is John C.
นี่ผมจะพับจออยู่แล้วตอนแรก